ฮูเลียน อัลวาเรซระบุชัด เตรียมชี้ชัดอนาคตตัวเองในสีเสื้อแมนซิตี้หลังจบภารกิจรับใช้ชาติในศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ พร้อมลั่นไม่มีใครชอบการหลุดจากทีมในเกมสำคัญ ฮูเลียน อัลวาเรซกองหน้าชาวอาร์เจนไตน์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนยันว่า ตนจะตัดสินอนาคตของตัวเองในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมหลังเสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาสู้ศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ถึงแม้ไม่ได้ลงตัวจริงต่อเนื่อง แต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาอัลวาเรซลงสนามให้เรือใบสีฟ้ารวมทุกรายการมากถึง ห้าสิบสี่ นัดทำไป สิบเก้า ประตู และมีส่วนสำคัญในการช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามตลอดช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวว่าอัลวาเรซไม่ค่อยมีความสุขกับบทบาทของตัวเองในทีมแมนซิตี้และอาจจะตัดสินใจย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ โดยถูกโยงกับแอตเลติโกมาดริดสโมสรชั้นนำในศึกลาลิกาสเปนที่กำลังมองหาตัวตายตัวแทนของอัลบาโรโมราตาที่ย้ายไปเอซีมิลาน ฤดูกาลที่แล้วผมคือหนึ่งในคนที่มีนาทีลงสนามมากสุดในทีมแมนซิตี้ แต่มันก็เป็นเรื่องจริงแหละที่ว่าสุดท้ายแล้วคุณคงไม่อยากหลุดจากทีมในเกมสำคัญสำคัญเพราะคุณต้องการมีส่วนร่วมกับเกมแบบนั้น ตอนนี้ผมยังคิดแบบชัดๆไม่ได้ว่าผมจะทำอะไรต่อไป แต่เมื่อโอลิมปิกจบลงผมจะใช้เวลาคิดอย่างรอบคอบว่า ผมอยากจะทำอะไรเพื่อตัวเอง เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กัน ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีกล่าวเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม แฟนๆ แมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ